จะวัดความสมบูรณ์ของชายฝั่งก็ต้องดูกันที่ป่าชายเลน แน่นอนครับ ระบบนิเวศที่สมบูรณ์ของป่าโกงกางแห่งนี้ทำให้เกิดเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ขึ้นมา บนเส้นแบ่งระหว่างแผ่นดินและน้ำเป็นแหล่งที่เราได้เห็นความหลากหลายของชีวิตที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันได้อย่างน่าสนใจ แต่นี่เขาบอกว่ามันเป็นลานตะบูน
ลานตะบูนเดี๋ยวมันเป็นรากไม้อยู่บนพื้นดินกว้างขวางใหญ่โต
สามารถเดินได้เขาว่า
โอ้โหทั้งนอนทั้งกลิ้งทั้งอะไรได้หมดเลย
เตะตะกร้อได้เลยเขาว่า
เตะตะกร้อได้เลยครับถ้ายืนได้
นึกภาพออกไหมลากไม้แต่สามารถไปยืนเตะตะกร้อเล่นบอลเล่นวอลเลย์เล่นอะไรก็ได้ฟุตบอลชายหาดได้หมด
ได้หมด ได้หมด
เฮ้ยลากไม้อะไรทำให้ขนาดนั้น
อ่ะเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดู
ไปดูเนอะ
เดี๋ยวไปดู
ไปดูเลยดีกว่า
200 เมตร
แล้วถึงแล้วเหรอแปลว่าถึงแล้วดิ
ไม่ถึงจะเก็บลูกตะบูนนี่ลูกตะบูน
ลูกตะบูนนี่
ลูกโบลิ่งลูกโบลิ่ง
โบลิ่งเนี่ยนะ
โบลิ่ง
เห็นปะ ตรงหัวเลย
อาชา ไม่เคย
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนผู้ใหญ่บอกว่าเก็บลูกตะบูนดูดินี่นะตะบูน มันคือต้นตะบูนมีลูกตะบูน
ครับ
เอาไปเล่นเลยนะ
โบลิ่ง
โบลิ่งที่ไหน
ในป่าเนี่ย
บ้าเล่นโบลิ่งในป่า
ระวัง
แล้วเรา
อ่าที่รัก
เอาเหรอ
ได้
ที่รักให้พี่
เฮ้ยน่าสนใจอะไรครับอะไรครับอะไรครับ จะเกี่ยวใช่ไหมครับ
ระวังระวังตะข่าย
เล่นที่ในเมืองในห้างมันเบื่อไง
จ้า
มาเล่นในป่ามั่ง
เล่นโบลิ่งในป่า
เอานู่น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 
เอาเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวดูก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวขอดูลูกใกล้ๆก่อนดูลูกหน้าตาเป็นไงไม่ถึงอะดิ เกี่ยวใส่หัวตัวเอง ไอ้ตรงรับไม่ได้ไม่อายกูเจ็บ
เออ รับได้ไหมเนี่ยโอ้สอยด้วยรับด้วยไม่ทันอ่ะ
ไม่น่าทันนะ
ตกมาโดนไม้แตก
แล้วก่อน ไม่มีใครคิดจะช่วยกูเลย
อ้าว
ทุกคนให้กำลังใจพี่
เดี๋ยวก่อนตกใส่อะไรวะเนี่ย
เอออย่างนั้นได้อย่างนั้นได้
ยัง
กิ่งมันหักลงมา
อ้าว
อ่ะได้
ได้นะ
เอาเกี่ยวอะไรครับ
อึ๊บ อึ๊บ ฟ้าไม่ทันเว้ย
ฝีมือจริงๆ
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน ลอยทุกปองทุกปอง เอ๊ะ เนี่ย
ไอ้มันเริ่มเลย
โอ้ยอาศัยสอยม่วงข้างๆบ้านบ่อย
ไม่ใช่บ้านตัวเองด้วย
ไม่ใช่บ้านตัวเองดิเว้ยอย่าบอกเขาดิเดี๋ยวเขารู้ สมัยเด็กๆสมัยเด็กๆขอโทษทีครับ
ได้ครับส่งมาเลยครับ
ขอบคุณครับพี่ไปต่อครับลูกตะบูนได้มาแล้ว2 ลูก ไปต่อครับ ข้างหน้าเป็น
ถึงแล้ว
เฮ้ยทางเดินไปถึงแล้วฮะปูนข้ามด้วย สะพานไม้อ๋อมีสะพานไม้ข้ามแบบนี้เก๋ไก๋
เป็นชนเผ่าที่มี
เฮ้ยเราเจอชนเผ่า เฮ้ยชนเผ่าวันนี้ชนเผ่า เผ่าไหนวะ
มีอาวุธเป็นกล้องโทรศัพท์
ครับ
ถึงสะพาน
โอ้นี่เยี่ยมนะครับถึงแล้ว
แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ น้องเอฟน้องเอฟน้องเอฟจะมาสอนพี่บ๊อกเล่นโบลิ่งใช่ไหม
น้องเอฟจะเป็นโบลิ่งเอง
อ่ะป่าเอฟนำลูก
ลามครับไป มาถึงตรงนี้เอ้ยมันก็เหมือนกับเป็นการเดินมาเหมือนกับเดินในสวนพฤกษศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยสวนพฤกษศาสตร์ป่าโกงกางอย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนกับมันไม่ใช่ป่าโกงกางอย่างเดียวนะ
อันนี้ป่าตะบูน
ป่าตะบูนเลย
ใช่อันนี้ป่าตะบูน
อ๋อนี่คือต้นตะบูนอย่างเดียวเลยอันนี้คือรากของตะบูน
ตะบูน
ไม่ใช่รากของโกงกางแล้วนะฮะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้เราเห็นการโกงกางที่ผมบอกวิ่งแข่งวิ่ง100 เมตรคงลำบาก แต่ว่าตะบูนเขาก็ลากขึ้นมาอย่างนี้เลย
เนี่ยเล่นตะกร้อได้พี่คิดว่า
จริงเหรอ
ขอสักรูปนะ
เลยครับ
มาที
ถ่ายครับถ่ายครับ
ขอสักรูปมันนานๆมาที
ไม่ถึง
ต้นนี้ได้
ไม่ถึง
คือผมมองไปแล้วแบบ
ตรงนั้น
มันเหมือนภาพวาดอะแล้วมันเหมือนแบบ มันเหมือนจิตรกร บรรจงค่อยๆวาดทีละเส้น อย่างเป็นศิลปะ คืออันนี้บอกว่าธรรมชาติอะครับศิลปะจริงๆมันหมายถึงคนสร้างนะ แต่อันนี้คือ ธรรมชาติสร้างศิลปะ
เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
บอกว่าอันนี้ผม ตอนแรกได้ยินมาผมก็ยังไม่นึกว่าภาพจะเป็นอย่างนี้นะ สวยนะครับ มาถึงกีฬา เขาเรียกกีฬาอะไรฮะอันนี้
โบลิ่ง
ตั้งชื่อเลย
โบลิ่งลูกตะบูน
โบลิ่งลูกตะบูนลานตะบูน มาแล้วครับ
อ๋อเขามีพินนะด้วย
โอ้อันนี้พินทำมาจากรากของตะบูนเหมือนกัน
อ่ะ แล้วทำไมเอฟส่งลูกใหญ่กว่าให้พี่ป๊อกคะ
ใต้ต้นลำพูรอคู่กันมันนะ
อ่ะลอง
คนละลำพูกัน
อ่ะลองเล่นพี่ป๊อกดูซิ
ไม่ใช่
คนละลำพูกัน
คนละลำพูอันนั้น
อ่ะ
สวยหน่อย
เฮ้ย เอาเลย
ลานไว้อย่าโยนนั่นมัน
เปิดแล้วครับ
อันนั้นมันเป็นไอ้เปตองแล้ว
ตัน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  ตัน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  ยกที่หนึ่ง F ได้ไป
กี่อัน
ไม่รู้มันเหลือ2อันเท่าไหร่อ่ะ1 2 3 4 5 6แต่ว่าได้ไป4ครับ
ตั้งเป็นกลุ่มไปลบ
เอฟมั่นใจไหมว่าพี่วอกจะแพ้หรือว่าพี่วอกจะชนะ คิดว่าพี่วอกจะแพ้หรือชนะ
แพ้ผมแน่นอน
เอฟ
คุณกำลังประมาทคุณกำลังประมาทเขามากเลยนะ
เอฟพูดถูก
เอฟ
ว้าวจะดูเลย
สุดยอด
ไปโดนสักอัน
แล้วเอฟก็สามารถเอาชนะในรอบแรกได้ครับถึง4 ต่อโบ
ศูนย์
ทำท่าให้สวยๆหน่อย
อ๋อโอเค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 
ต้องทำท่าสวยๆด้วย
ให้เหมือนแบบโยนโบ
อ่ะ อันนี้พี่บ๊อก
คือพี่เขาไม่เน้นเอาโดนอะเอาท่า
ท่านี่
อ่ะอันแรกเมื่อกี้พี่บ๊อกแพ้ไงอันนี้พี่บ๊อกเล่นก่อน
ไม่ใช่เออ ไปเลยครับ
นั่นแหละ
เฮ้
เอาแล้ว F
เอฟ
ตอนนี้เขานำแล้วครับเขาเหลือ1นะครับเขาได้ไป5ครับ F 1 4ครับเป็น5-4ครับต่อไปเป็นตาของเอฟแล้วครับสำหรับในรอบที่2ครับตอนนี้นำแล้วนะครับนำแล้วนะครับ
ใครแพ้ว่ายน้ำกลับ โอ้โห
โอ้ไม่คิดว่าตัวเองจะแพ้เลย
กล้า กล้ามากกล้ามาก
โอ้ยโคตรชอบเลยเล่นน้ำเอฟนะ
นี่ดูเขาโดนดูเขาโยนนี่ดูเขาโยนดูความมืออาชีพนี่ดูเขาโยน เอฟเล่นมากี่วันแล้วเหรอ
หลายครั้งแล้ว
เล่นขายกันตั้งแต่เด็กไหม
หลายครั้งแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวดิ เฮ้ย
เฮ้ยลบบนด้วย
โหเฮ้ย เฮ้ย
ว่ายน้ำกลับ
เขา
ให้โอกาสเอฟ
เอาแล้ว
พี่เป็นคนใจกว้างให้โอกาสเอฟอีกครั้งหนึ่งนะ
เพราะว่าเมื่อกี้เอฟดูพลาดนะ พี่ว่าเอฟดูไม่มั่นใจอ่ะ
ดูไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ
ใช่
เออ
ก็โอเค
โอเคอ่ะดูไม่ทันเลยอ่ะดูใหม่อีกที
อ่ะดูใหม่ดูเจ้าถิ่น
อ่ะดูใหม่อีกทีนะดูลีลาการโยนของเจ้าถิ่น ครับ ทำดูที่มือครับแล้วโยนแล้วครับ
อ่ะ
อ้าวเห็นไหมครับ
เห็นป่ะ
พอกันครับพอกัน
พอกัน
แปลว่าคุณปิยธิดามีสิทธิ์แล้วครับคุณขึ้นเลยครับคุณขึ้นเลยครับ นี่เป็นรอบตัดสินนะครับรอบตัดสินนะครับครั้งสุดท้ายครับ คุณปิยธิดากำลังโยนนะครับถ้ารอบนี้คุณสไตร์คุณชนะเลยนะครับ ถ้ารอบนี้คุณสไตร์คุณชนะเลย แล้วคุณก็ทำได้แล้ว
เอ
ไม่น่าเชื่อครับ
ฟ
3เซต ปิยธิดานำ1แต้ม ชนะไปแล้วครับเอฟ มีอะไรจะพูดกับผู้ท้าชิงคุณ
ผมจะไม่ยอมแพ้
เยี่ยม
ผมก็ยอมแพ้ไปแล้ว
<laughs> โอเคก็ดีค่ะเป็นก็
โอเคครับ ในที่สุด
เป็นกิจกรรมเล็กๆสนุกดี
ครับในที่สุดก็สนุกดีนะความรู้สึกคือได้ชนะเด็กเป็นไงบ้างครับ
ภูมิใจมาก ถ้าไม่ใช่น้องเอฟนะพี่บอกก็ไม่รู้จะชนะใครแล้วจริงๆ
โอ้ยแต่เมื่อกี้มันก็ฟลุกกับลูก
ฟลุก
ฟลุก
สนุกดีค่ะสนุกดี
ดีอันนี้เป็นโบว์ลิ่งนะครับ อะไรครับ
ผมมันมีเนื้อไหมเนี่ย
เนี่ยตะบูนะอ๋อ
มีอยู่แค่นี้ครับ
แล้ว
เฮ้ยแล้วลูกคนไทยมันทำอะไรได้ครับนี่
นี่เอาไปเล่นจิ๊กซอว์เนี่ยต่อให้มันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
เออ
เออ
จริงด้วย
แกะไปแล้วไปนั่งเล่นเนี่ย
แกะแล้วก็เล่น
เคยเล่นไหมลูก
แปลกดีเนาะ
เป็นแบบ
เลยครับ
เหรอ
ต่อไม่ได้
เล่นเป็นแบบ
ต่อให้เหมือนเดิมต่อให้เหมือน
ผมรักเด็กคนนี้ยังเลย เคยครับ อ๋อไม่ได้
เล่นแบบไอ้เนี่ยที่เขาเล่นวิศวกรน้อยอ่ะ
เออแล้วมันต้องแกะออกมาไงอ่ะแกะออกมาอย่างเงี้ยเหรอจากลูกเงี้ยแล้วยัดเข้าไปใหม่
ค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะดูเขาอยู่แบบไหนก็ดูแล้วจำไว้แล้วแกะ
เออ แล้วจำไว้จำไว้จำไว้จำ
เปียเคยตอบไม่ได้เนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย
ต่อไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย
เนี่ยแกะ3 เม็ดแล้วต่อให้เหมือนเดิม
เอาแค่3 เม็ดได้ก่อนนะ
เออเออเออเอ้ยดีนะเนี่ยบอกว่าบอกชอบ
เอา3 เม็ดพอไม่ต้องเยอะ
เออ โอ้ยตายแล้วหนึ่ง
บอกว่าบอกชอบเกมอย่างนี้
ยังไงวะ เดี๋ยว
เอาวะเอา
อ่ะนี่ไงนี่ไงนี
มันตี เก็บเลยครับผู้ใหญ่ตรงไหนฮะเก็บอันไหนเก็บได้ครับเก็บได้หมดเลย
่
เดี๋ยวกำลังมองหาอยู่ยอดไม่สวยแล้ววะบอยมั้ย บอยฮะยอดไม่สวยแล้วมั้ยยอดแก่ๆไหมฮะ
อ๋อแก่ๆยอดแก่ไปเหรอ
ยอดแก่ไม่สวยใบอ่อนๆ
อ๋อ เราส่งเข้าไปขายกรุงเทพได้นะ
ใช่กำลังจะบอกว่าถ้าเผื่อมันกลายเป็นพืชเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ย
เก็บกันเพลินเลย
ดีมากเลยนะ
เหมือนชะคราม ผักเบี้ยแต่ผักเบี้ยคนยังไม่ค่อยรู้ว่ากินได้เหมือนกัน
ใช่
อะไรจ๊ะ
แต่ก็อยากเก็บบ้าง
ตายมาหลายคนแล้วครับ
ฮะ
ตายมาหลายคนแล้ว
มดนะ
กินใบบุกลาง
กินไปเลย กินไปเลยนะ
กินใบบุกลาง
กินใบกงกลาง
จริงเหรอ ทำไมตายอ่ะ
ทำไมบอกช้า
ติดคอตายโอ้ ตลก
หน้าคุณยายน่ารักมาก
เห็นไหมบ้านยายถิ่นมา
ใช่ครับยายสินกับยายสาวเนี่ยได้หมด
ยายสาวอะไรนะ
สาวบ้านนา
สาวบ้านนา
อ๋อเหรอ นกมันหวงหรือเปล่าไม่รู้นะปกติไม่ค่อยร้องอะนกอะ
เห็นเรามาจอดใช่ไหม
เป็นคนแปลกหน้ามันร้อง
เออ จำหน้ากันได้ด้วยนะ ถ้าผู้ใหญ่มามันไม่ร้อง
อันนี้อ่อน
เดี๋ยวข้าง
พอแล้วล่ะค่ะ
ในที่นู้นเรามีอยู่อีกด้วย
ผมเห็นด้วยนะ
โอเคแล้วค่ะ
ไปครับผมก็เห็นด้วยแล้วไป
ได้
ผู้ใหญ่เริ่มแบบจะเอาเท่าไหร่วะ
ได้ภาพแล้วได้ภาพเก็บ
ไป โอเคครับพอ กับการทำเมนูใช่ไหมเชฟ
พอแล้วครับ
ครับพอครับโอเคขอบคุณ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับ สุดยอด ธรรมชาติที่ยังคงดีอยู่อยากให้ช่วยกันรักษาอยากให้คนมาเห็นว่าธรรมชาติดีๆ ให้ทรัพยากรให้ของดีๆให้ความอร่อยกับเราแล้วเราก็ได้รักษาสืบเนื่องส่งเสริมให้เขารักษาต่อไปด้วยขอบคุณผู้ใหญ่มากครับผู้ใหญ่สายชนครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับจากตรงนี้ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวไปทำกับข้าวกั
โอเค
น
ไปทำอะไรนะ
แกงครับแต่เดี๋ยวชื่ออะไรเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน
<laughs> โอเคครับ จากไอเดียใบโกงกางกินได้ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับเราแค่บอกว่าเป็นไอเดียครับซึ่งก็แล้วแต่บุคคลนะครับว่าจะสนใจรับประทานหรือไม่แต่ยังไงก็แล้วแต่ไอเดียใหม่ๆสำหรับการทำเมนูนอกแผนที่จึงเกิดขึ้นมาดูกันว่าเชฟอาร์ตจะใช้ใบโกงกางทำเมนูอะไร
ครับผมวันนี้เราก็ไปป่าโกงกางมาใช่ไหมครับพี่ป๊อกเราก็ได้ไปขโมยลิงมา
ค่ะ
ขโมยยอด
เพราะว่าธรรมดาลิงเขากินกันเนาะ
ใช่เราก็ไปขโมยมาครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นแกงขโมยแกงแย่งลิง
แกงแย่งลิง
แกงแย่งลิงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็หอยนางรมที่มากับ
คุณป้าแมว
ใช่ครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวนี้กันก่อนเลยครับ
ค่ะ
ผมจะฉีก อยากได้แบบ texture แบบฉีกอย่างนี้ครับ
ได้เดี๋ยวพี่บอกทำให้
ครับผมไม่เอาการ
โอเค
ครับผมแค่นี้ แกงแย่งลิงครับ
จากบ้านลันแนะเนาะใช่ไหม
ได้
ที่นั่นเขาบอกว่าขอบคุณมากเรื่องของใบโกงกางแต่ประเด็นคือ แกงแย่งลิง
ครับ
อาร์ตเก่งมากอร่อยมากอาร์ต
นะเอาไปใช้ได้ครับผู้ใหญ่ครับแต่ต้องขออนุญาต refer ถึงรายการเราบ้างนะ
พี่ภูมิใจในตัวอาร์ตมากเลยสำหรับเมนูนี้อะ
โอ้โห